นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 8 ตอน ภารกิจหลัก วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จอมพลและวัยวุฒิผลัดกันหาลูกค้ามาให้น้ำมนต์ที่สำนักแม่หมอพรไม่ได้ขาด และยังมีลูกค้าเก่าที่กลับมาอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อถึงเวลาต้องพาแม่ไปให้เคมีบำบัดเป็นครั้งที่ 6 น้ำมนต์จึงมีเงินพอจ่ายค่ารักษาพยาบาล หาหมอเสร็จเรียบร้อย พอกลับมาบ้านก็พาเข้าไปพักผ่อนในห้องนอน จากนั้นก็มานั่งทอดถอนใจอยู่ที่ชิงช้าไม้สีน้ำเงินหน้าบ้าน ชิงช้าไม้หลังนี้เป็นฝีมือการสร้างของพ่อของสองสาวฝาแฝด มันเป็นชิงช้าที่นั่งได้ฝั่งละคน หันหน้าเข้าหากัน โดยไม่มีโต๊ะกั้นตรงกลาง ยิปซีและน้ำมนต์ชอบมานั่งเล่นด้วยกันบนชิงช้าหลังนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว จนโตก็ยังชอบมานั่งเล่นอยู่ เป็นอะไรน้ำมนต์ วันนี้ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แม่ก็ไม่แพ้ยาคีโมที่หมอให้ แล้วมานั่งถอนใจทำไมเนี่ย ยิปซีถาม พลางนั่งบนชิงช้าฝั่งตรงข้ามน้องสาวฝาแฝด วันนี้ผ่านไปได้ก็ดีแล้ว แต่ยังไม่สบายใจไม่ได้หรอก เพราะเดือนหน้าก็ต้องพาแม่ไปให้คีโมใหม่ ครั้งหน้าค่ายาแพงขึ้นอีก ไม่รู้จะหาเงินทันหรือเปล่า กำลังคิดว่าจะหางานทำเพิ่ม โถน้ำมนต์ แล้วเธอจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานเพิ่มล่ะ นี่เธอก็ดูไพ่แทบทุกวัน อาทิตย์หนึ่งหยุดแค่วันเดียวเองนะ พักผ่อนบ้างเถอะ ทำงานหักโหมเกินไปเดี๋ยวไม่สบายจะยุ่งกันใหญ่นะ อย่ากังวลอะไรไปล่วงหน้าเลย วันนี้หมดปัญหาก็สบายใจไปก่อน วันหน้ามีปัญหาแล้วค่อยคิดกัน อีกอย่างลูกค้าเก่าเราก็ทยอยกันกลับมาดูไพ่เยอะแล้ว และไหนจะลูกค้าที่ไอ้ขี้ฟ้องกับวัยวุฒิช่วยกันหามาให้อีกล่ะ กว่าจะถึงเวลาแม่ทำคีโมครั้งหน้า เราก็น่าจะมีเงินพอแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ยิปซีและน้ำมนต์เป็นฝาแฝดที่หน้าตาคล้ายกันมาก แต่นิสัยต่างกันเยอะ แฝดผู้พี่มักไม่คิดอะไรมาก ขอแค่มีความสุขไปวันๆ ขณะที่แฝดผู้น้องคิดเยอะกว่า เพราะขี้กังวล จึงมักคิดหาทางแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้าเสมอ พูดถึงวุฒินี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ฉันไม่สบายใจ ฉันปฏิเสธไปแล้วที่เขาเอาแหวนมาขอมั่น ตอนฉันไม่รับแหวนก็เห็นเขาหน้าเสียไปเลย แต่เขาก็บอกว่าจะรอ ฉันไม่อยากให้เขามาเสียเวลารอฉันเลยยิปซี วุฒิเป็นคนดี ฉันอยากให้เขาได้เจอกับคนดีๆ ที่รักเขาจริงๆ พูดจบ น้ำมนต์ก็ถอนใจอีกเฮือกใหญ่ เธอไม่คิดจะเปิดใจให้วุฒิเขาบ้างเลยเหรอน้ำมนต์ก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนดี ผู้ชายดีๆสมัยนี้หายากนะ และยิ่งผู้ชายดีๆที่ยังไม่มีเจ้าของยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ พูดถึงตรงนี้ ยิปซีก็นึกถึงผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วอย่างแทนคุณขึ้นมาทันที แต่ก็สลัดความคิดนั้นออกไปได้ แล้วกลับมาพูดเรื่องผู้ชายดีๆอย่างวัยวุฒิต่อ แต่วุฒิน่ะ เรารู้จักกันมานาน เห็นกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาไม่เคยมีใคร เห็นตามจีบเธออยู่คนเดียว แม้จะไม่จีบตรงๆก็เถอะ แต่เธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเขาจีบ ก็พอรู้ แต่ฉันชอบเขาแบบเพื่อนเท่านั้น ก็อย่างที่ฉันบอกไงว่าฉันไม่อยากมีแฟน ไม่อยากรักใคร ไม่อยากผูกพันกับใคร ฉันเคยอยากบอกเขาตรงๆนะ ว่าอย่าคิดกับฉันเกินเพื่อนเลย แต่ในเมื่อเขาไม่เคยพูดกับฉันตรงๆว่าจีบ ก็เลยไม่รู้จะหาโอกาสบอกเขายังไง ไม่ลองให้โอกาสเขาหน่อยหรอ ยิปซียังพยายาม รู้สึกเสียดายถ้าน้องสาวฝาแฝดจะปล่อยผู้ชายดีๆคนนี้ไป ถ้าฉันจะให้โอกาสคงไม่รอมาจนถึงป่านนี้หรอก ถ้าฉันชอบเขาเกินเพื่อนสักนิด ก็คงให้โอกาสไปนานแล้วล่ะ เฮ้อ ฉันไม่รู้จะทำยังไงให้เขาตัดใจจากฉันได้ ขนาดปฏิเสธไปแล้ว เขาก็ยังมาทำดีอยู่อีก ฉันเกรงใจเขาจังเลยยิปซี แล้วไอ้ขี้ฟ้องล่ะ ที่มันมาทำดีด้วยก็เพื่อจะจีบเธอเหมือนวุฒินั่นแหละ ไม่เกรงใจมันมั่งหรอ ในนั่นน่ะ ฉันไม่เกรงใจเท่าไหร่หรอก เพราะรู้ว่าเขาไม่ได้จริงจังกับฉันเหมือนวุฒิ ก็คงจะเห็นฉันเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งของเขาเท่านั้นแหละ ที่มาช่วยก็เพื่อจะได้มีข้ออ้างมาบ้านเราทุกวันไง และถ้าเขาจะให้ฉันชดใช้หนี้บุญคุณยังไง ก็ว่ามา ถ้าทำได้ก็จะทำให้ จะได้จบๆกันไป แล้วถ้ามันจะชดใช้ด้วยการขอให้เธอไปเป็นแฟนมันล่ะ จะว่าไง น้ำมนต์ถอนหายใจเป็นครั้งที่ร้อย ใช่ว่าเธอไม่เคยคิดในจุดนี้ แต่ก็มีเหตุผลที่ทำให้เธอไม่หนักใจมากนัก ฉันก็คิดๆอยู่เหมือนกันแหละว่าเขาอาจจะขอแบบนั้น ซึ่งถ้าขอจริงๆ ฉันก็ว่าน่าจะทำให้ได้ แต่ต้องมีกำหนดเวลา อาจจะสักเดือน 2 เดือน ฮะ เธอจะยอมเป็นแฟนมันเหรอ ยิปซีตกใจ เป็นแฟนกันก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่ อย่างมากก็แค่ไปกินข้าวดูหนังเป็นเพื่อนเขา แต่ฉันมั่นใจว่าคนลักษณะเพลย์บอยอย่างนั้นคบกับใครได้ไม่นานหรอก เผลอๆไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำ เดี๋ยวพอเขาเบื่อก็หายหน้าไปเองแหละ น้ำมนต์มั่นใจ ฉันกลัวว่ามันจะไม่ใช่แค่กินข้าวดูหนังนะสิน้ำมนต์ เธอน่ะยังไม่เคยมีแฟน เลยยังไม่รู้ว่าเวลาผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้กันมากๆ มันน่ะจะเกิดการสปาร์ค แล้วมันก็จะเกิดอะไรๆที่เธอไม่คาดคิดตามมานะ ยิปซีนึกถึงเช้าวันที่เธอกับแทนคุณอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ที่โรงแรมที่ทะเล เธอผ่านการ spark ที่ว่านั้นมาแล้วจึงเตือนน้องสาวฝาแฝด มันไม่เหมือนกัน นั่นเธอกับหมอแทนรักกันก็เลย spark กันง่าย เพราะยิปซีไม่เคยปิดบังอะไรน้ำมนต์เลยทำให้เธอรู้ว่าสิ่งที่แฝดผู้พี่พูดหมายถึงอะไร แต่ฉันไม่ได้รักคุณจอมพล ฉันไม่มีวันยอมให้เกิดการ spark แน่นอน น้ำมนต์มั่นใจอีกแล้ว ยิปซีกำลังจะเตือนน้องสาวฝาแฝดว่าอย่าประมาท แต่ได้ยินเสียงรถยนต์แล่นมาจอดที่หน้าประตูรั้วบ้านเสียก่อน พอหันไปมองจึงเห็นผู้หญิงวัยกลางคนก้าวลงมาจากรถเก๋งคันใหญ่หรูหรา จากนั้นก็มีหญิงสาวสูงสง่าก้าวตามลงมาด้วย คุณรัตนา คุณรัตเก้า ยิปซีตกใจจำผู้หญิงสองคนนี้ได้เป็นอย่างดี คุณรัตนาและลูกสาวเดินอาดอาดเข้ามาในบริเวณบ้านอย่างง่ายดาย เพราะประตูรั้วเปิดอ้าเอาไว้อยู่แล้วเพื่อรอรับลูกค้าที่จะมาดูไพ่ น้ำมนต์เห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปขวางไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวบ้านได้ แม่หมอพรอยู่ไหน คุณรัตนาถามด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตร คุณมีธุระอะไรกับแม่คะ ก็จะมาบอกให้สั่งสอนลูกสาวให้ดีๆหน่อย ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ส่งลูกสาวมาจับผู้ชายบ้านฉันอยู่ได้ นี่แฝดเธอจับพี่แทนไม่ได้ เธอก็เลยจะมาจับพี่ชายฉันแทนใช่ไหม รัดเกล้าพูดต่อจากแม่ด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม หน่อยยายนี่ จองเวรกันไม่เลิก ฉันก็ตายไปแล้วยังจะมาเอาอะไรอีก ยิปซีกัดฟันกรอดกรอด ฉันไม่ได้จะจับพี่ชายคุณ แต่พี่ชายคุณต่างหากที่มาหาฉันเอง น้ำมนต์พูดเรียบๆ ปากกล้านักนะเธอ นี่ไปทำอีท่าไหนล่ะ ถึงให้ลูกชายฉันไปเกณฑ์คนจากบริษัทฉัน มาดูไพ่ที่นี่ได้ไม่เว้นแต่ละวัน คุณรัตนาพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามไม่ต่างจากลูกสาว แม่มาทำอะไรที่นี่ เสียงจอมพลดังขึ้น เขาเพิ่งขับรถมาถึงเมื่อครู่ แต่พอเห็นรถคันใหญ่จากที่บ้านจอดอยู่หน้าประตูรั้ว เขาก็สงสัยจึงวิ่งมาดู เห็นแม่และน้องสาวกำลังยืนประจันหน้ากับน้ำมนต์อยู่พอดี จึงรีบสาวเท้าเข้ามาใกล้แล้วไปยืนข้างน้ำมนต์ทันที ก็จะมาดูนะสิว่าผู้หญิงแบบไหนกันที่ทำให้แกลงทุนจ้างพนักงานพ่อแกวันละเป็น10 คนมาดูดวงจนแทบจะหมดบริษัทอยู่แล้ว คุณรัตนาพูดกับลูกชายด้วยน้ำเสียงเคืองขุ่น นี่คุณจ้างพวกเขามาเหรอ น้ำมนต์หันไปถามเขาทันที คิดว่าเขาแค่หาคนมาดูดวงให้เฉยๆ ไม่คิดว่าเขาจะจ่ายค่าดูให้คนพวกนั้นด้วย นี่เธอเป็นหนี้เขามากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย โถแม่นะแม่ความลับแตกหมดชายหนุ่มคิดในใจแล้วก็หันไปยิ้มให้หญิงสาวแทนคำตอบ อันที่จริงเขาก็ไม่ได้คิดจะปิดเป็นความลับนานนักหรอก กะจะมาบอกวันนี้แหละเพราะรู้ว่าเธอเพิ่งพาแม่ไปทำคีโมคงใช้เงินไปหมดแล้วพอเขาบอกเธอก็คงจะไม่มีเงินมาคืนให้แล้วเขาก็จะได้ให้เธอชดใช้หนี้ตามแผนที่วางไว้ แต่เขาอยากเป็นคนบอกเรื่องนี้กับเธอเองไม่ใช่ให้รู้จากปากแม่ของเขาแบบนี้ ดีนะที่แม่ให้น้องกล้าวมาสืบดูถึงได้รู้ว่าแกมาติดพันยายฝาแฝดของเมียน้อยเจ้าแทนมันถ้าเป็นคนอื่นแม่ยังพอรับได้แต่ทำไมต้องเป็นคนบ้านนี้ด้วย โอ๊ยแม่อย่าพูดดีกว่าเป็นคนอื่นยังพอรับได้อะไรล่ะแม่จ้องจะจับคู่ให้ผมกับยายเด็กติดมือถือนั่นมาตั้งนานแล้วเป็นใครแม่ก็รับไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แต่แม่รู้ไว้เลยนะว่าผมจะไม่ยอมถูกจับคลุมถุงชนเด็ดขาด เขาเว้นช่วงก่อนจะประกาศเสียงดังว่า เพราะผมกำลังจะแต่งงานกับน้ำมนต์ คุณจะบ้าเหรอแกจะแต่งงานอะไรนะพี่พลอุ๊ยตาย คำอุทานของทั้งคนทั้งวิญญาณแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งสี่มีความรู้สึกแบบเดียวกันคือตกใจสุดขีด ใช่ผมกำลังจะแต่งงานกับน้ำมนต์เขาย้ำคำเดิมและเอื้อมแขนไปโอบไหล่หญิงสาวข้างกายแม้เธอจะขัดขืนแต่เขาก็ใช้กล้ามแขนอันใหญ่โตรัดไว้แน่นจนกระดิกตัวไม่ได้แถมยังก้มหน้าลงมากระซิบที่ข้างหูเธอว่า ถึงเวลาใช้หนี้แล้วนะครับ โหไอ้ขี้ฟ้องนี่ฉันคาดแกผิดไปจริงๆนึกว่าจะแค่ขอให้น้ำมนต์ชดใช้โดยการยอมคบเป็นแฟนที่ไหนได้จะให้แต่งงานเลยเหรอ ยิปซีพูดกับตัวเองก่อนจะหันไปพูดที่ข้างหูของน้องสาวฝาแฝด อย่าไปยอมนะน้ำมนต์แต่งงานกับมันไปซวยทั้งชาติแน่ๆทั้งแม่ทั้งน้องน่ากลัวยิ่งกว่าผี แม่ไม่ให้แต่ง ผมไม่ใช่พี่แทนนะที่แม่จะสั่งให้ทำอะไรยังไงก็ได้ผมจะแต่งเขายอมซะที่ไหน นี่แกต้องโดนมันทำเสน่ห์แน่ๆแม่เห็นแกเจอผู้หญิงมาก็เยอะสวยกว่านี้ร้อยเท่าก็เจอมาแล้วไม่เห็นเคยคิดจะแต่งงานกับใคร คุณรัตนาพูดจบก็หันไปหาน้ำมนต์แล้วทำตาดุใส่ ทีแรกฉันก็ว่าจะไม่เอาเรื่องนะเห็นว่าคนก็ตายไปแล้วแต่นี่บ้านเธอยังจองเวรกันไม่เลิกคิดจะจับผู้ชายบ้านฉันให้ได้เลยใช่ไหมฉันละเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกผู้หญิงที่รักสบายแล้วคอยจ้องแต่จะจับผู้ชายรวยๆเนี่ย อ้าวแม่ทำไมไปว่าน้ำมนต์อย่างนั้นล่ะเขาไม่ได้จะจับผมซะหน่อยผมต่างหากที่มาจับเขา พูดจบจอมพลก็หันไปยักคิ้วให้หญิงสาวที่เขาโอบไหล่ไว้ไม่ยอมปล่อย น้ำมนต์ยืนนิ่งคิด จริงอยู่ที่เธอรับความช่วยเหลือจากจอมพล แต่นั่นเป็นเพราะว่าเขาเสนอให้เอง เธอไม่ได้ขอเลยสักนิด เธออยู่ของเธอเฉยๆ แถมตอนแรกยังไล่เขาด้วยซ้ำ ดังนั้นการที่แม่และน้องสาวเขามายืนด่าเธอฉอดๆแบบนี้มันก็เกินไปหน่อย ถ้าจะด่าก็ต้องด่าคนของตัวเองที่มาตามตอแยเธอไม่เลิกถึงจะถูก ความโกรธเข้าครอบงำทำให้เธอคิดต่อกลับสองแม่ลูกให้หน้าหงาย และอะไรจะดีไปกว่า การหันไปหาจอมพลแล้วสอดแขนเรียวไปโอบเอวเขาไว้ จากนั้นก็ถามเสียงอ่อนเสียงหวานว่า เราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดีคะ เฮ้ยน้ำมนต์ยิปซีถึงกับตาถลน คุณรัตยนาได้ยินดังนั้นก็ทำท่าจะเป็นลมทำให้รัดเกล้าต้องพาแม่กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีการพูดถึงเรื่องแต่งงาน พอแม่กับน้องสาวถอยทัพกลับบ้านไปแล้ว ชายหนุ่มตัวต้นเรื่องก็ไปนั่งกระดิกเท้าอย่างสบายอารมณ์อยู่ที่ชิงช้าไม้หน้าบ้าน โดยที่มีน้ำมนต์นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เนี่ยน่ะเหรอการชดใช้ที่คุณต้องการ แต่งงานเนี่ยนะ ใช่ การแต่งงานนี้จะเป็นการชดใช้ที่ผมเคยช่วยเหลือคุณไว้ทั้งหมด และจะเป็นการแลกเปลี่ยนที่ผมจะช่วยต่อไป ถ้าคุณยอมแต่งงานกับผม ผมจะออกค่ารักษาพยาบาลให้แม่คุณจนกว่าจะหายป่วย จอมพลพูดด้วยความมั่นใจ หญิงสาวจ้องมองไปที่ใบหน้ายิ้มกริ่มของเขา ทีแรกเธอคิดแค่จะต่อกลับแม่และน้องสาวเขาให้กระเจิงจะได้กลับไปเสียที ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกับเขาจริงๆ แต่พอเขาพูดว่าจะช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้แม่ เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ จะว่าเธอเห็นแก่เงินก็ยอม เพราะเวลานี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการรักษาแม่ให้หายอีกแล้ว ชีวิตนี้เธอเหลือแค่แม่คนเดียวเท่านั้น ถ้าไม่มีแม่ เธอต้องอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ๆ จึงคิดจะยอมรับข้อแลกเปลี่ยนของเขา แต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะได้อะไรจากการแต่งงานนี้ คนรวยอย่างเขาน่าจะมีแต่ผู้หญิงมาคอยไล่ตาม อยากได้แบบไหน หรือจะเอาสวยระดับนางเอกนางงาม ก็คงหาได้ง่ายๆ แบบที่ฝ่ายหญิงเต็มใจด้วย ไม่เห็นจะต้องมาเลือกคนที่ไม่ได้พิศวาสเขาเลยอย่างเธอ หรือว่าเขาอยากเอาชนะถึงขนาดลงทุนแต่งงานกับเธอ อยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าการแต่งงานคืออะไร คุณรู้ไหมว่าการแต่งงานมันคือการผูกมัดนะ คุณไม่กลัวว่าจะโดนฉันผูกมัดหรือไง เธอแกล้งถามไปงั้นแหละ ไม่ได้คิดจะผูกมัดกับเขาอยู่แล้ว ถ้าคุณยอมผูกมัดกับผม ผมก็เต็มใจโดนทั้งผูกทั้งมัดให้ตัวติดกับคุณไปตลอดชีวิตเลย จอมพลพูด พลางส่งสายตาหวานเยิ้มทำให้หญิงสาวต้องหลบตา เธอคิดว่าควรจะเปลี่ยนคำถามดีกว่า คำถามเมื่อกี้ไม่ work คุณรู้ไหมว่าทำไมคนเขาถึงแต่งงานกัน ทำไม เขาถามกลับ ก็เพราะรักไง ถูก ก็เพราะว่าผมรักคุณ ผมถึงจะแต่งกับคุณไง เธอคิดว่ายิ่งพูดก็ยิ่งเข้าทางเขาตลอด คุณพูดคำว่ารักได้ง่ายดายมากเลยนะคุณจอมพล คงจะพูดบ่อยจนชินปากละสิ เธอหมั่นไส้เล็กๆ ผมไม่ใช่คนที่พูดคำว่ารักง่ายๆ และผมก็ไม่เคยบอกรักใครด้วย ผมบอกกับคุณเป็นคนแรก สายตาเขาวิบวับเชียว หญิงสาวถอนหายใจก่อนพูดแบบเพลียๆ จริงๆ แล้วคุณไม่ได้รักฉันหรอก คุณก็แค่อยากเอาชนะฉันเท่านั้นแหละ ซึ่งการแต่งงานนี้มันก็ไม่ได้เป็นตัววัดเลยนะว่าคุณชนะ เพราะถึงฉันยอมแต่งด้วย ก็ไม่ได้แปลว่าฉันรักคุณ ฉันแต่งเพราะฉันต้องการเงินไปรักษาแม่ เธอพูดให้เขาเข้าใจไว้ก่อนเลย ผมไม่ได้คิดว่าการแต่งงานระหว่างเราจะแปลว่าผมชนะ แต่ใช่ ผมคิดอยากเอาชนะคุณ ผมอยากชนะใจคุณ ผมไม่ได้ต้องการแค่ตัวคุณนะ แต่ผมอยากได้ใจคุณด้วย เขาพูดจริงจัง พร้อมมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ฝันไปเถอะ น้ำมนต์พูดเสียงดัง แต่กลับไม่กล้าสบตาเขา งั้นก็คอยดู และที่สำคัญอีกอย่าง นอกจากที่ผมอยากเอาชนะใจคุณก็คือ ผมรำคาญที่แม่จะมาจับผมคลุมถุงชนกับผู้หญิงที่หามาให้ ถ้าผมแต่งงานแล้ว แม่จะได้เลิกยุ่งกับผมเรื่องนี้สักที พูดจบเขาก็ลุกจากชิงช้าแล้วเดินเข้าตัวบ้านไป โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ